อันนี้เป็น กะเพรานะคะกะเพราแดงนะคะ ก็เลยไม่ถอนทิ้งนะคะมันเกิดของมันเองตรงนี้เนาะ กะเพราแดงที่บ้านใช้กะเพราแดงนะคะ กะเพราแดง ซึ่งหอมมากๆแต่ใบเล็กนะคะใบเล็กนิดเดียวเอง กลิ่นฉุนเลยนะคะฉุนเลย เดี๋ยวจะตัด ดอกมันทิ้งนะคะดอกตรงเนี้ย นี่นะคะ เวลาบ้านใครมีกะเพราปลูกเองนะคะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่ามันไกลมัน2 เมตร เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปคุยเรื่องกะเพรา เดี๋ยวไปคุยเรื่องกะเพรานะคะ นี่นะคะเรามาอีกฝั่งหนึ่งของแปลงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันไกลเนาะ มองไม่เห็นนะคะอันนี้คือ ที่บอกว่า ดอกของ กะเพรา ใบกะเพราเนาะ นี่นะคะ เนี่ยเราต้องตัดทิ้งนะคะเราต้องตัดทิ้งเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดมันจะมีเทคนิคนะคะมันจะมีเทคนิคว่า ต้นกะเพราหรือต้น อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นดอกแล้วเนาะที่เราต้องการจะกินใบมันนะคะที่เราจะเก็บต้นไว้เพื่อกินใบนานๆนะคะมันมีหลักอยู่ว่าเราต้อง ตัดดอกมันทิ้งนะคะตัดดอกมันทิ้งหรือใครจะเอาดอกมันไปใช้ก็เอาไปนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องตัดนะคะแล้วก็ให้มันงอกยอดอื่น ยอดใหม่ออกมาพูดผิดให้มันงอกยอดใหม่ออกมานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่อยากให้ต้นมันตายนั่นเองถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ต้นมันจะตายนะคะต้นมันจะตาย แต่ยังไม่เคยไปศึกษาต่อว่าเอ๊ะเพราะอะไรมันถึงตายนะคะเพราะอะไรถึงตายนะคะเดี๋ยวต้องไปดูอีกนะคะว่ามันต้องมีเหตุผลของมันแหละทำไมถึงตายนะดังนั้นเราต้องตัดนะคะเดี๋ยวนะเอา กรรไกรมา นี่นะคะ นี่นะคะเราต้องตัดทิ้งไปเลย เอ้ยไม่ใช่มันมียอดอยู่ ไม่ถนัดอีกมือหนึ่งถือกล้องนี่นะคะ นี่ตัดทิ้งไปเลยเนาะตัดทิ้งไปเลยนี่ นะคะ โอ้ย นี่นะคะ ตัดทิ้งอย่างนี้เราต้องตามไปตัดนะคะทุกต้นเลยนะอย่างนี้เลยนะคะ ทิ้งไป นี่ นะคะ อย่างเงี้ยเราก็ทิ้งไปเลยนะคะ ตัดให้หมดเลยตัดให้หมดเลย เพราะว่าไม่งั้นต้นเขาจะตายนะคะเขาจะตายไวมากถ้าเราตัดแบบนี้แล้วก็กินได้ตลอดนะคะต้นเขาก็จะเกิดงอก ยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ตลอดเลยนะคะก็วนไปแบบนี้ นะคะ ไม่ต้องทำอะไรมันนี่ เป็นกะเพรา ที่กลิ่นฉุนมากนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเกิดเองนะคะเพราะว่า บางทีเราลืมตัดใช่ไหมคะบางดอกบางช่อดอกเราลืมตัดมันแก่มันก็จะร่วงพอร่วงเสร็จมันก็อย่างเงี้ยมันก็เกิดเองแบบเนี้ยเป็นวัฏจักรอยู่แบบนี้นะคะ เราไม่ได้ปลูกนะคะอันเนี้ย พันธุ์นี้นะคะพูดถึงพันธุ์นี้เนาะ นี่นะคะ ตัดให้หมดตัดให้หมดนี่ก็เหลือยอด เล็กๆแบบนี้เหลือไว้ไม่เป็นไรเพราะว่า ครั้งต่อไปเราอาจจะมาเก็บไปผัดกะเพราก็ได้ เก็บไว้อย่างนี้นะคะแต่ถ้ายาวๆต้องตัดให้หมดนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ตัดทิ้งตัดทิ้งต้องตัดทิ้งถ้าต้องการให้เขา อายุยาวนะคะอายุยืนนะคะต้องตัดนะคะ <laughs> ต้องตัดนะคะจำไว้นะคะถ้าใครมาดูคลิปนี้นะคะก็จำไว้ว่ามีหลักนะคะไม่ใช่เทคนิคมันมีหลักเนาะ กำเบลเลอร์เลยนะคะ นี่แหละ ถ้าเราตัดแบบนี้นะคะเราก็จะได้กินอีกจะได้กินถ้าเราตัดแบบนี้นะคะเราจะได้กินต้นเนี้ยจะได้เก็บกินอีกนานเลยนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยนะคะดูลำต้นเขานะคะ ใหญ่แล้วนะคะดูโคนนะคะนานมากเลยต้นนี้นะคะเพราะว่าเราหมั่น มาคอยสังเกตนะคะแล้วก็ตัดมีหลายต้นแหละแต่ว่าอันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะจริงมีหลายต้นนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นฉุนมากกลิ่นฉุนมากๆใบเล็กนะคะ ใบเล็กๆสีแดง ถ้าดูก้านใบก็จะเห็นว่าเป็นสีแดงนะคะไม่ใช่พูดผิดก้านใบ กิ่งนะคะกิ่งของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นสีแดงเห็นไหมคะเนี่ย จะไม่เขียวนะคะปกติกะเพราต้นกะเพรานะคะจะเป็นก้านอย่างนี้จะเขียวๆเนาะแล้วก็ใบใหญ่เนาะแต่อันนี้ไม่ใช่นี่ใบเล็ก กลิ่นฉุนมากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าไม่ผัดกะเพราแล้วก็ทำแกงป่านะคะแล้วเราก็จะมีพริกต้นพริกไทยแล้วก็มีอยู่แล้วมีในสวนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เก็บทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ สามารถที่จะประกอบอาหารได้เลยนะคะในสวนของเราเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าสวนเรานี่เป็นสวนผสมเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ หลังจากที่เรา ตกแต่งนะคะยอดไม่ใช่ยอดสิหลังจากที่เราตกแต่งนะคะดอก กระเพรานะคะกระเพราที่แปลงของ ผักกาดเขียวปีนะคะเราก็มาแต่ง ต้นนี้นะคะต้นนี้จะอยู่ตรง ใต้ต้นนี้จะอยู่ใกล้ๆกับต้นฟักแมวนะคะฟักแมว นี่นะคะเราก็เลยมาตกแต่งนะไหนๆตกแต่ง ต้นนั้นแล้วนะคะต้นนี้ก็เป็นต้นที่ใหญ่มากเหมือนกันนะคะก็กินมานานเช่นกันเนาะมีหลายต้นนี้นะคะลำต้นเขาจะใหญ่นะคะก็ดีนะคะ ก็ต้องทำแบบนี้ รักษาต้นเขาไว้นะคะเพื่อที่จะได้กินนานๆนั่นเองนะคะไม่งั้น ต้นเขาก็จะตายนะคะตายแบบแห้งตายเลยนะคะเท่าที่สังเกตนะคะเท่าที่ประสบการณ์ที่เราเคยทำสวนมานะคะนี่นะคะเขาจะเกิดเองแบบนี้ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ ต้นกะเพราเนี่ย ก็จะโดนตัดไปแบบนี้นะคะแต่เวลาเราตัดเราจะใช้กรรไกรนะคะตัดตัดตัด ตัดตามข้อนะคะมันจะได้งอกใหม่นะคะแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้งอกยอดใหม่ออกมานะคะ จะมารวมๆกันอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนครัว เล็กๆนะคะเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆครัวนะคะ สะระนงสะระแหน่นะคะ ใบใหญ่มาก ปลูกใส่ ท่อนะคะท่อ นี่นะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้ เพียงแค่นี้นะคะสำหรับต้นกระเพรานะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆไลค์ทุกๆเลิฟนะคะที่คอยให้กำลังใจ ช่องมาโดยตลอดเลยนะคะอย่าลืมนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะดูเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมค่ะทิ้งรูปหัวใจไว้สัก3ดวงนะคะที่จะให้รู้ว่าเนี่ย ให้กำลังใจแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะอย่าลืมเช็คกระดิ่งนะคะเป็นสีดำนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ